สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆกับนิชาหลังจากที่เราหายกันไปนานมากๆ เอาละทีนี้อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของคนใน community เนาะตัวน้องหมีตัวนี้มีปัญหาก็คือ ไม่สามารถที่จะทำ Parent แบบ Automatic Weight ได้เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเนาะ เอาละอันดับแรกก็มาจัดการตรงนี้ก่อนเนาะ กด Alternate Z เพื่อที่จะออกจาก X-ray Mode เนาะ หรือว่าใครจะใช้เมนูที่อยู่ทางด้านบนนี้ก็ได้นะ ทีนี้นิชาอยากจะให้ตัวของน้องหมีเนี่ยมีสีที่แตกต่างจากกระดูก ก็ให้ไปที่ Shading จากนั้นก็ไปเลือกที่ Random แบบนี้เนาะ ก็จะได้เป็นสีที่แตกต่างกันละ เอาละทีนี้เราจะมาลองทำ Parent แบบ Automatic Weight กับตัวน้องกันดูเนาะ ก็คลิกที่ตัวน้อง จากนั้นก็กด Shift คลิกที่กระดูกแบบนี้ กด Ctrl P แล้วก็ลองใช้เป็น with Automatic Weight ดูเนาะ ก็คลิกเข้าไป ทีนี้จะเห็นว่าข้างล่างตรงนี้จะมี warning อยู่เป็นสีเหลืองๆ มันจะออกมาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่ามัน warning อะไรเนาะ ก็ให้เราไปที่ Windows ตรงนี้ แล้วก็ไปคลิกที่ Toggle System Console เนาะ ก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ออกมา <coughs> ตรงนี้ก็จะมี warning เขาจะบอกว่ากระดูกเนาะไม่สามารถที่จะทำ heat weighting ได้ เนื่องจากว่ามันหา solution ในการทำไม่เจอ ก็อาจจะเป็นที่ bone ไหนสัก bone กระดูกชิ้นไหนสักชิ้นอ่ะตัวมันบอก warning เนี่ยมันพูดเกี่ยวกับ bone แต่ความจริง มันปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับ bone เลยจริงๆ ปัญหาที่แท้จริงก็คือให้เรามาคลิกที่น้องหมีเนาะ กด Tab ไปที่ edit mode ก็จะเห็นว่าตัวของน้อง mesh ของน้องหมีอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นระเบียบเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาใช้วิธีการปั้นมา ก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละ เป็นปกติของการปั้นอยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าการปั้นแล้วเรามาใส่กระดูกเนี่ย มันก็จะบางที่มันก็จะมีปัญหาแบบนี้ เนื่องจากมันจะมีบาง mesh ที่เกิดการซ้อนทับกัน แล้วเราไม่รู้ว่ามันซ้อนทับกันตรงไหน นิชาว่าช่วงคอนี่เยอะเลยทีเดียวนะ เนี่ย mesh พวกนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องมาแก้กัน วิธีแก้เนาะ ก็ทำแบบนี้ นิชาก็จะเอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้ที่ตัวน้อง แล้วก็กด L แบบนี้ เราก็จะสามารถเลือกเป็นส่วนๆได้นะ เลือกเป็นส่วนตัวของน้องแบบนี้ จากนั้นกด M เนาะแล้วก็ใช้วิธี Merge by distance ก็คลิกเข้าไป ทีนี้จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ย มันมีการ remove ไป0 vertex ก็คือไม่เจอจุดที่ซ้อนทับกันเนาะ ก็ให้เรามาที่เมนูทางด้านซ้ายล่างตรงนี้จะมี Merge by distance อยู่ก็คลิกเข้าไปแบบนี้ ทีนี้เมนูตรงนี้ก็จะมี Merge distance เนาะให้เรามาปรับตรงนี้ ก็ค่อยๆ ลดศูนย์ลงไป อันนี้ก็เป็นศูนย์อยู่เนาะ เป็นศูนย์ remove 0 vertex ก็คือยังไม่เจอนั่นเอง เราก็ลดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเจอ remove ไป 504 vertex ค่อนข้างเยอะนะ จริงๆแล้ว ทีนี้ก็ไปชิ้นส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของอ่ะไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนของปากกด L แบบนี้ แล้วก็กด M Merge by distance อ่ะ อันนี้ remove ไป 20 ตรงนี้ ตรงแถวแถวปากตรงนี้เนาะ กด L อ่ะ กด M by distance อ่ะ ตรงนี้ remove ไปเยอะมากเลย 109 เนี่ย เห็นเล็กๆแบบนี้นะ โอ้โห ถูกซ่อนไว้เยอะมากอ่ะ ส่วนของจมูก กด L เนาะ กด M Merge by distance อ่ะ อันนี้ก็เยอะนะ 415 เนี่ย อ่ะ ส่วนของดวงตาเนาะ กด L กด L แบบนี้ เลือก 2 อัน กด M Merge by distance อันนี้ 141 เอาละ มาที่ส่วนหู ถามว่าทำทั้งล่างเลยได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ว่ามันจะมีdetail ของหน้าของน้องหมีอ่ะ มันจะสูญเสีย detail ไปเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนิชาไล่ทีทำทีละอันดีกว่าเนาะะกด M อันนี้ 104 แบบเนี้ยวงกลมนี่มีไหม คิดว่ามีไหม กด L สิ กด M อ่ะ มีเหมือนกันนะ 113 โอ้แสดงว่ามีทุกชิ้นเลย อ่ะ โอเค พอเราแน่ใจว่าทำทุกชิ้นแล้วเนาะ เราก็กดแท็บไปที่ Object Mode แบบนี้ แล้วเราก็จะทดลองทำ Parent กันใหม่อ๋อตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีการ ทำ parent กันอยู่แล้วเนาะ เราทำ parent ซ้ำ Ctrl P อ๋อเราสามารถทำแบบนี้ได้นะ คลิกที่ตัวน้องก่อนเนาะ แล้วก็กด Alternate P แบบนี้ เราเคลียร์ parent ก่อนแบบนี้ก็ได้นะ ให้ตัวของ Metallic หรือว่าตัวน้องเนี่ยหลุดออกมาก่อน แล้วเราก็ค่อยจัดการทำ parent ใหม่เนาะ ก็คลิกที่ตัวน้องเนาะ กด Shift คลิกที่กระดูก กด Ctrl P with Automatic Weight เรียบร้อย ไม่มี warning เกิดขึ้น อ่ะ มาทดลองดู คลิกที่กระดูกแล้วไปที่ pose แล้วก็จัดการ pose แบบนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยในส่วนของตัวน้องเนาะ อ่ะ อันนี้ตาหลุดก็ต้องไปจัดการเรื่อง weight paint กันอีกทีนะ ว่าจะ weight paint กันยังไง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นดวงตานิชาก็จะใช้ parent เป็นแบบ bone น่าจะดีกว่าเนาะตรงส่วนนี้ อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็โดยสรุปเนาะ สาเหตุหลักๆที่เกิด warning แบบนี้ ลืมชื่อ warning ก็คือBone heat weighting คิดว่าหลายๆคนใน community อ่ะคงจะเคยเจอมาบ้าง พอเจอจริงๆเหตุการณ์นี้จะเจอน้อยมาก แต่ถ้าเจอแล้วก็จะปวดหัวมากทีเดียวเนาะ อ่ะ ก็จะใช้วิธีแก้ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ ส่วนในส่วนของ Metallic นะ ใครจะทำ Generate Rig มาก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ทำการ Parent ทีหลังก็ได้นะ โอเค อันนี้ก็นิชาทำแบบ simple simple ให้ดูเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ เอาละสำหรับคลิปนี้ถ้า <laughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อ่ะ อีกสักเล็กน้อย ต้องมีคนถามแน่ ๆ เลยว่า พี่คะ พี่คะ merge ทั้งตัวเลยได้ไหม คำตอบก็คือได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลอง merge ทั้งตัวดูเนาะ ก็จัดการเหมือนเดิม คลิกที่ตัวน้องเนาะ กด Tab ไปที่ Edit Mode เนาะ แล้วก็คราวนี้เลือกทั้งหมดเลย กด A แบบนี้นะ แล้วก็กด M เนาะ Merge by distance อ่ะ ลดศูนย์ไป เมื่อกี้ใช้เท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะ ลดไป remove ไป 1,913 vertex ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว ทีนี้เรามาดูตัวของโมเดลกัน ก็จะเห็นว่าตัวของโมเดลของน้องเนี่ย ถ้าเกิดว่า merge ทุกอันเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีdetail ที่ ไม่ค่อยสวยอะเพราะว่ามันจะมีการ merge ระหว่างชิ้นส่วนเนาะ ใช่ เช่น มันจะมีการ ถ้าเกิดว่าเลือกทั้งหมดอะมันจะมีการ merge แบบว่า ส่วนหัวกับ เนี่ย อย่างที่เราเห็น ส่วนหัวกับส่วนของปากก็จะมีการ merge กัน แบบนี้ ที่คอกับตัวก็จะ merge กัน มันก็เลยเป็นแบบมีปื้นๆแบบนี้เนาะ ตัวโมเดลมันก็จะเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นนิชาก็เลยเลือกที่จะ merge ไปทีละส่วนดีกว่า มันจะได้แบบว่าไม่ได้ merge ข้ามชิ้นกันแบบนี้ อันนี้มัน merge ข้ามชิ้นกันเนาะ ตัวโมเดลมันก็จะไม่ค่อยสวยอะนิชาว่าก็เลยไม่ได้แบบว่า merge ทั้งตัวเนาะ ก็โอเคอ่ะ อันนี้ลองดูว่ามันจะ parent ได้หรือเปล่านะ Ctrl P with automatic weight จึงอ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อย ได้เหมือนกันเนาะ บ๊ายบาย